เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์ มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนนะครับก็ขออนุญาตอภิปรายรายงานของกสศนะครับ ประจำปี 2567 นะครับโดยมีข้อสังเกตแล้วก็ประเด็นคำถามอยู่ 6 ประการด้วยกันนะครับ ประการแรกนะครับก็เข้าใจว่านะครับอย่างที่ท่านผู้ชี้แจงได้ชี้แจงนะครับว่ากสศเนี่ยก็ตั้งมานะครับก็ตามรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับในมาตราที่ 54 วรรค 6 นะครับ อันนี้ถ้าท่านใดติดตามชมอยู่เมื่อกี้ท่านผู้ชี้แจงก็ได้ขึ้น QR code ให้โหลดนะครับถ้าท่านใดติดตามดูอยู่ก็สามารถอ่านไปตามผมได้เลยนะครับก็เพื่อเป้าหวังผลก็คือลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษานะครับ เข้าใจว่านะครับก็ตั้งมา 7 ปีแล้วนะครับไม่แน่ใจว่า แนวทางหรือวิธีการในการสร้างเป้าหมายหวังผลในเรื่องของการความเสมอภาคในการศึกษาโดยเฉพาะการลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาเนี่ยฮะได้มีกระบวนการในการทบทวนหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าดูจาก มุ่งเป้านะครับของผู้ที่ จะให้การช่วยเหลือนะครับก็เป็นผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับแต่ว่า ในรูปแบบสังคมสงเคราะห์ในการให้สนับสนุนนะครับผมไม่แน่ใจว่าการ ยังผลในเรื่องของความเสมอภาคในการศึกษาเนี่ยฮะการมุ่งเป้าในลักษณะของสังคมสงเคราะห์เนี่ยฮะมันยังผลในการสร้างความเสมอภาคจริงหรือไม่หรือว่าในการจัดรูปแบบในเชิงเปรียบเทียบถ้าไปจัดรูปแบบในเชิงเปรียบเทียบกับการจัดแบบทั่วหน้าโดยอาจจะไม่ต้องพิสูจน์ความจนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยจะมีผลได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับก็เข้าใจเรื่องของการให้ตัวเลขข้อมูลเรื่องของจำนวนปีนะครับซึ่งจำนวนปีก็อาจจะส่งผลต่อความสามารถนะฮะในการ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นหรืออะไรก็แต่นะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าได้ดูไปยังถึงเรื่องของการโอกาสในการขยับสถานะทางสังคมหรือไม่นะครับเพราะว่าเป้าประสงค์ของยุทธศาสตร์ชาติในส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องไม้เครื่องมือหรือเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะ ทำให้ประเทศไทยหลุดออกจากกับดักรายได้ปานกลางการศักยภาพในการ ขยับสถานะทางสังคมก็อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งที่จะต้องพิจารณาหรือไม่อีกประการหนึ่งครับคือการความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยฮะการดูเพียงแค่จำนวนหรือโอกาสที่จะ ได้เรียนนะครับไม่หลุดออกจากระหว่างทางนะครับก็เป็นเรื่องที่ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าดูในมิติเดียวเนี่ยฮะ ไม่ดูในมิติเรื่องความเสมอภาคหรือความเป็นธรรมระหว่างว่าทำงานเรียนแล้วจะได้มีโอกาสทำงานและงานที่ทำเนี่ยฮะมีค่าตอบแทนที่เป็นธรรมหรือ มีความก้าวหน้าในชีวิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับหรือมีคุณค่าในการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตในการทำงานอันนี้ดูควรจะดูควบคู่กันไปหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าดูเพียงแค่จำนวนปีนะครับโอเคแม้ว่าในทางสถิติเนี่ยอาจจะบอกว่ามันก็มีผลสะท้อนว่าถ้ามีจำนวน ได้เรียนมากเนี่ยโอกาสที่รายได้จะเพิ่มขึ้นก็จะเป็นไปตามสัมพันธ์กันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไม่ดูอีกด้านหนึ่งนะฮะด้านของการมีงานทำเนี่ยฮะหรือการเรียนที่โรงเรียนมีคุณภาพเนี่ยฮะมีอย่างเสมอภาพไม่ใช่ว่าโรงเรียนในตัวจังหวัดระดับหนึ่งโรงเรียนออกมาจากนอกจังหวัดเนี่ยฮะกับก็อีกศักยภาพหนึ่งนะฮะความปัญหาตรงนี้ไม่แน่ใจว่าทางกองทุนได้ไปดูด้วยหรือไม่นะครับประการที่2นะครับคำถามนะครับก็คือเรื่องของกองทุนนะฮะที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือเด็กยากจนแล้วก็เด็กยากจนพิเศษนะครับ ที่ได้มีการผู้ที่ได้รับประโยชน์ประมาณเกือบ2ล้านคนนะครับ ในการคัดกรองต่างๆนะครับมันมีกลไกในการต้องพิสูจน์ความจนหรือว่าในระยะต่อไปนะครับก็คือมีการสำรวจคนที่ตกหล่นหรือไม่ด้วยหรือเปล่าครับอีกประการหนึ่งนะครับก็คือใน รายงานนะครับหน้าที่38นะครับ ระบุไว้นะครับตัวรายงานก็ระบุไว้ชัดเจนว่าสังคมไทยนะครับเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กก็มีการเกิดลดลงนะครับจำนวนนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กก็ลดลงด้วยนะครับมีแนวโน้มขาดแคลนแรงงานในอนาคตนะนี้ผมคิดว่าเป็นข้อสรุปอย่างไม่ทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับทีนี้ ก็เป็นที่เข้าใจนะครับนอกจากด้านหนึ่งนะครับเราจะขาดแคลนเด็กแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็กลับเข้าสู่ผู้สูงสังคมผู้สูงอายุแล้วก็แรงงานในอนาคตเนี่ยฮะก็ลดลงนะครับซึ่งแรงงานในอนาคตเนี่ยเมื่อลดลงแล้วก็อาจจะต้องแบกเป็นเดอะแบกนะครับก็คือต้องแบกทั้งเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็สอดคล้องกับทางสถาบันวิจัยประชากรศาสตร์นะครับและสังคมของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ประเมินกันว่านะครับอย่างน้อยที่สุดนะฮะ เราอาจจะไม่อยู่ในห่วงเวลานั้นนะครับอีก70ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรของประเทศไทยเนี่ยก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับเหลือประมาณ30ล้านคนนะครับดังนั้นทางออกของปัญหาตรงนี้ก็คือเรื่องของหนึ่งก็คือไม่เพิ่มจำนวนการเกิดก็ บูรณาการหรือนำเข้านะครับพวกกลุ่มแรงงานนะครับหรือว่าเด็กที่อาจจะเป็นเด็กประชากรข้ามชาติหรือประชากรไร้สัญชาติผมไม่แน่ใจว่าทางกองทุนมีมองถึงเป็นอาจจะเป็นนกลไกในการเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะบูรณาการเด็กทั้งข้ามชาติหรือเด็กที่ไร้สัญชาติที่จะเข้ามาบูรณาการทำให้หลอมรวมเข้ามาเป็นพลเมืองในสังคมนี้แล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังในการพัฒนาสังคมนี้หรือไม่นะครับในอนาคตนะครับประการต่อมานะครับในสไลด์นะครับ ตามรายงานในสไลด์นะครับหน้าที่105นะครับหน้าที่105นะครับเงื่อนไขของการได้รับทุนนะครับมีการระบุว่าเด็กจะต้องมาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ85นะครับแล้วก็มีพัฒนาการทางร่างกายสมวัยตามเกณฑ์นะฮะ และยังบอกด้วยว่านะครับตัวรายงานก็ยังบอกด้วยว่านะครับ นักเรียนยากจนพิเศษบางส่วนนะฮะมีภาวะ ทุพโภชนาการนะครับแล้วนักเรียนที่ เหล่านี้นะครับมีปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การพิจารณาของการให้ทุนนะครับผมไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ถ้าหากว่าเขาไม่เป็นไปตามเกณฑ์หนึ่งก็คือไม่มาเรียนนะครับโดยไม่มาเรียนตามร้อยละ85เนี่ยครับจะถูกตัดการอุดหนุนหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูมิติของการไม่ได้มาเรียนตามที่กำหนดไว้นะครับหรือไม่มาเรียนตามเกณฑ์นะครับบางส่วนนะครับผมคิดว่า ไม่ได้เป็นมาเพราะความขี้เกียจหลายส่วนนะครับก็มาเพราะว่าตัวของเขาเองนะฮะอาจจะด้วยความที่ ฐานะทางบ้านหรือความจำเป็นหรือความไม่มั่นคงในครอบครัวของเขานะหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะต้องไปเป็นแรงต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรก็มีหลายประเด็นนะครับไม่แน่ใจว่าดูในส่วนนี้หรือไม่เลยอยากสอบถามว่าเกณฑ์การให้การสนับสนุนตรงนี้เมื่อไม่เป็นไปตามเกณฑ์เนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์หรือเปล่านะครับสไลด์ต่อมานะครับท่านประธานครับ ในเรื่องของในส่วนรายงานของการระบุเรื่องการพัฒนาและการยกระดับต้นแบบความร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับเพื่อขยายผลและ ส่งต่อนะครับในหน้ารายงานหน้าที่112นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการใช้นวัตกรรมการจ่ายเงินนะครับตามความสำเร็จหรือผลลัพธ์หรือ Pay for Success นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงส่วนนี้นะครับถ้าหากว่าโครงการนะครับ การใช้นวัตกรรมตัวนี้นะฮะไม่แน่ใจว่ามันสอดรับกับเป้าประสงค์ในการที่จะสร้างความเสมอภาคหรือความเป็นธรรมในสังคมหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเราเล็งเห็นแล้วครับว่าโครงการเหล่านั้นนะฮะมันเป็นโครงการที่เป็น flagship หรือว่าเป็นเรือธงที่เราอยากจะต้องทำหรือเราจะต้องประสานความร่วมมือกับเอกชนในส่วนนั้นจริงๆแต่ว่าแม้ว่าเขาไม่ success นะฮะแต่ว่าเราเห็นว่าอันเนี้ยมันมีความจำเป็นมันต้องมีการให้แต้มต่อยิ่งไม่ success ยิ่งไม่ประสบความสำเร็จเราอาจจะต้องยิ่งไปสนับสนุนหรือทรีทเมนต์หรือไม่นะครับผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาประการสุดท้ายครับท่านประธานครับก็คือในเรื่องของเอกสารนะครับในรายงานหน้าที่169นะครับระบุว่ากองทุนเนี่ยฮะถูกอดีตบุคลากรนะฮะฟ้องต่อศาลปกครองเพราะเลิกจ้างไม่ชอบนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีรายละเอียดหรือไม่เพราะว่าเอกสารระบุไปเพียงแค่พารากราฟเดียวแล้วก็ไม่ระบุรายละเอียดนะครับว่าการเลิกจ้างไม่ชอบเนี่ยมีความ มีข้อเท็จจริงประการใดแล้วก็พอจะให้ข้อเท็จจริง กว้างๆหรือไม่แล้วก็ ทำไมถึงได้เป็นเช่นนั้นครับก็ขออนุญาตเรียนประเด็นข้อสังเกตแล้วก็สอบถามเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ